อ่ะวันนี้ออกมาหาครับผม หามิมนะครับ
เนี่ยต้นดอกไม้เลยอะ
อ่ะสวัสดีครับ นี่เจ้าตัวเล็กครับผมตีมาเมื่อกี้
แล้วดอกนี้หอมด้วย
ครับ
ไหนดูดิหนู เจ้าตัวเล็กลองตีดูนี่ครับมาเจอนี่
โอ้
เอาไม่ได้ครับผม
ยังไม่ใช่เล็กเลยคนเล็กด้วยเหรอ
ปลายกิ่งเลย นู่นครับผมรังใหญ่ครับผม
พ่อหนูว่าเอาหัว
อ่าเดี๋ยวจะทำให้แจ่มครับผม อ่านู่นครับมัวครับผม
แม่หนูว่าเอาไหม เนาะ
ไปครับผมไม่เอาครับ
ทำไมอ่ะ
เอายาก โอ้กล้องก็สั่นจัง อ่ะขี่รถมาเจอนี่อีกหนึ่งรังครับผม
เออ
นู่นครับผม
พ่อไม่รู้ฉลุอ่ะ
จะไปรู้มันเลย <laughs> ไปไปครับตีครับผม
ฟันเลย
อ่ะ เจอนี่อีกหนึ่งรังเจ้าตัวเล็กเจอครับผมเบลเลอร์เลยครับผม นี่ครับผม ไปครับขอตีครับผม อ่านู่นครับตียากครับผมโอ้โหฟันลงเอา ข้ามไปกันนู่นครับผมหัวน้ำสวยเลยครับผมเจ้าตัวเล็กถือมาดูทางเดี๋ยวหกล้มน้ำเละลงไปอีก <laughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม ไอ้รังที่สองไม่ได้ถ่ายตอนตี แล้วเอาลงมาไม่ได้ถ่ายเลยน้ำแตก <laughs> มันมันมันมีสองคอนไงนี่ครับฟันลงมา
แม่ดูแม่
นู่น
เชื่อหนูไหม
ตัวอยู่นี่ครับผมนี่ครับดูครับสวยครับผม ทำกล้องแวบๆแวบๆไปก็ตาลายหน่อยอย่าว่ากันนะครับ อ่ะไปครับผมเดี๋ยวไปหากันใหม่
สวยมากครับ
มันน้ำปิดตาสวย ไปครับสวยไหมหนู
สวยมาก
สวยครับไป ไปครับ
เชื่อหนูเถอะเพราะหนูไม่โม้
เอา เจ้าตัวเล็กเจออีกแล้ว เมื่อกี้ผมเจอโอ้โหอย่างใหญ่เลยแต่สูงลิบเลยครับผมไม่สูงแล้วครับผมแต่มันต้องฟันลงครับผม เลยขับรถมาเรื่อยๆมาเจอรังนี้นะครับ
ใครเจอไม่รู้นะ
นี่ครับผมอยู่ต่ำๆเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายหน่อย
หนูผมเจอนะครับน้องๆ
ไปครับผมขอจัด นะครับ
จัดเต็มนะ
อ่าลงมาแล้วไหนหนู น้ำสวยครับผม
หนูบอกปิดตาก็ต้องปิดตาจริงๆ
เต็มหลอด เริ่มจะปิดตา นะครับอ่ะไปครับผม ไปหาใหม่ ไปหนู เอาขี่ม้าเจออีกแล้วครับผม นี่ครับผม สวยครับผมผิงแดดไม่ใช่ย้อยจะต่อยเรานะผิงแดดครับผม ไปครับขอ จัด ลุย โอ้โหหัวน้ำฉ่ำครับผม เพียบเลยครับหัวน้ำ
คนหล่อมันก็ต้องสวยดิ
เอาเอาขึ้นนั้น สวยครับผม น้ำทำไมไม่ค่อยดีวะ เนาะ โอ้รถขวางวะนะ อ่ะ
เนียนปะล่ะ
นี่ครับผม เมื่อกี้พูดไปบอกน้ำไม่ค่อยดีแต่รถมันผ่านไปไงครับเลยกลัวพวกจะหาแซงหน้ามั้ง ไปครับสวยครับผม สุดยอดครับหัวน้ำเพียบ หนักไหมหนู
ไม่ไหวอ่ะ
ไปครับ หาใหม่
ไม่เสียพ่อย้อยตีตี
อ่ะเจออีกแล้วครับเมื่อกี้ก็เจอครับผมเจ้าตัวเล็กเจอ
เพราะว่ามันไม่ดี
หมานอนเฝ้าอยู่ครับผมเลยไม่กล้าตี เลยมาเจอรังนี้ครับผมโอ้โหมีเยอะสุดๆครับผม ไปครับ
จัดประหลัดบอกจัดเถอะไปเลย
ขอลุยครับ อ่ะลงมาแล้วครับหัวน้ำ <laughs> เต็มรูเป๊ะเต็มหลอดไม่ใช่เต็มรู ดูครับผม สวยครับใหญ่กว่ารังอีกหัวน้ำ ไปครับผม
ตัดอีก
ไปหาอีก นี่ได้มาครับผม โอ้โหใช้ใบไม้รองไม่มีใบตองนี่นะ ชีวิตคน ทำมาหากินครับผมนี่เจออีกแล้วครับผม
ได้
หัวน้ำสวยครับผมเจ้าตัวเล็กเจอ อาบออาแบะ นี่ครับผมแล้วผมแงะไปเจอฝั่งนู้นอีกลังนึง
จะต้องไปเดินอ้อมออก
นู่นครับ อยู่นู่นครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควันควัน
นู่นครับผม ไปขอดูครับผม อ่ะออกมาแล้วครับดูครับ <laughs> ว่าน้ำสวยครับผม
เขา
ไปครับรังเมื่อกี้ไม่ใช่ครับผมเป็นรังมดตาฝาด
เห็นไหมล่ะคน
อ่ะจับกันไกล
ไปครับ
หล่อมิ้มสวยอะคิดดูเอง
อ่ะอ่ะจับกันไกล
หนูตีไม่เละหรอก
มา
เอาผม
ไปหาใหม่ครับผม
มันจะเละตรงนี้
เออตาฝาดครับผมนู่นเห็นเป็นรังมดเอ้ยเห็นรังมดเป็นมิม ไปครับ อันนี้ตาไม่ฝาดแล้วล่ะ
ผมเจอครับ
<laughs> เมื่อกี้ตาฝาด
ผมเจอผมเจอ
รังเบลเลอร์เลยครับผมอยู่ต่ำๆเห็นไหมครับผม
อ่ะอากาศเผา
ไปเดี๋ยวไปดูลุ้นกันน้ำดีป่ะ
เลยอย่ามาดิ
เอาเมื่อกี้แตกประต่อยเต็มเลยครับดูหัวน้ำมันครับผม ปิดตาสวยครับผม โอ้โห แต่ ตัวก็ถอดมั่งแล้วครับผม สวยครับหัวน้ำปิดตา ไปครับขอตัดครับผม เดี๋ยวได้ไปหาใหม่ครับผม
อย่ารอช้าแล้วครับผม
สบายครับ ไปครับออกมาแล้วครับ หลังไม่สวยแต่ดูหัวน้ำ
สวยมาก
ไปคุณค่าทั้งหัวน้ำครับผม อ่ะหนูตัดคอนดิ ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ไม่ให้เข้าไปเลยครับ อันตรายเมื่อกี้แตกต่อยผมเพียบเลย
โอ้โหเดี๋ยวหัวน้ำหวานแตก
ไปครับ ไปหาอีก
ค้อนค้อนแค่นี้
อ่ะสวัสดีวันใหม่ครับผม เบลอเลยครับผมหัวน้ำ รู้สึกว่าจะแก่ครับผม ไปครับขอตีครับ อ่ะน้ำมาเยอะเลยครับผม
ข้างล่างไม่มีเลย
พอได้ปิดตาสันบน อ่ะไปครับผมไปหาใหม่ครับ อ่ะขี่รถมาเจอนี่อีก หนึ่งรังครับผม โอ้โหย้อนแสงหน่อยครับผม นู่นครับ นู่นครับผม
แม่ลอยไม้เคยลอยลนเนี่ย
เท่ามาเช้าเลยครับผม ไปครับขอลุย ต้นไม้หล่นเลย อันนี้ใช้กากมะพร้าวครับผม <laughs> เมื่อคืนฝนตก ผึ้งมันน่ามีเนาะไม่เจอผึ้งเลย อ่ะ ตีลงมาแล้วครับผม หัวน้ำปิดตาสวยครับผม แจ่มครับ อ่ะไปครับผมหากันใหม่ครับ ไปครับ อ้าวมาเจออีกแล้วครับผม อย่างใหญ่เลยครับ นี่ครับผม ต่ำๆนะครับไม่ต้องปีนเหมือนรังเมื่อกี้ครับผม นี่ครับ ไปครับขอตีครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำหวานใกล้ๆครับผม สวยครับ ใหญ่ด้วยครับผม นี่ครับผม ตัวอ่อนอยู่ตรงกลางด้วยครับผม พูดเสียงนั่นหน่อย ใส่แมสอยู่ครับผม ไปครับขอตีครับลมแรงเหลือเกิน ไปครับ อ่ะเอาแต่น้ำครับผม ลังแก่ไป ผมพลาดไว้ครับอันนี้เรื่องจริงไม่เอาลังมาครับ นู่นครับผมเกาะแล้วไปครับหาใหม่ครับผม เอาขี่ไม้อีกหน่อยเจออีกแล้วครับผมนี่ครับ นี่โอ้ กล้องมัวนะ นี่ครับผมไปขอลุยครับผม เดี๋ยวดูกันครับตอนตัดลงมา ไปครับ เอาลงมาแล้วครับได้แต่น้ำอีกแล้วนู่น <laughs> หัวน้ำเยอะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวแฟนเจออีกหลังครับผมไปไปดูกัน นี่ครับผม <laughs> รังเม็ดใหญ่ครับ ไปครับขอตีครับ นี่เล็กแต่พริกแจวครับผม หัวน้ำเพียบ เดี๋ยวกล้องมัวครับผมเดี๋ยวแป๊บครับ นี่ครับผม แจ่ม ไปครับ ไปหากันต่อ กลับบ้านแล้วครับผม เจออบอแบะ <laughs> นู่นครับผม อยู่กับต้นพุทราครับ อ่าไปครับผมขอตีก่อนครับ แม่ถ้าเป็นรังใหญ่นะครับ จะสวย นี่ก็สวยครับผม หัวน้ำเพียบรังอ่อนเต็มเป๊ะนี่ครับที่อยากได้ นะครับผม อ่ะไปครับผม กลับบ้านแล้ว โอ้เดี๋ยวกล้องแจ่มหน่อย ไปครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม ขอจบ คลิปก่อนครับผม ไปครับผม สวัสดีครับ